หลายคนเป็นนักจัดรายการเพราะครูคุยได้ดี ครูรู้จักพูด นะนี่คือมันเป็นอย่างนั้นคุณโอพุตาก็ครู แต่ผมนี่ไม่ยอมเป็นครูนะขึ้นจอเด็ดขาดนะครับเพราะขึ้นจอเมื่อไหร่คนจะไม่มองหน้าผม นะ ก็ต้องอยู่ตรงนี้กันพยายามบรรยายแล้วถามคุยได้ถามได้จะต้องการอะไรก็สอนกับพื้นฐานสอนให้พูดให้คุยก่อน นะครับ
ก็อย่างที่ผมบอก ผมอยากมีเวลามากกว่านี้ เวลาที่จะได้ทำในสิ่งที่ผมยังไม่ได้ทำ เวลาที่จะรัก และดูแลเขามาก
ความนิยม ให้เป็นที่รู้จักดนตรีชนิดนี้จากคนนะ โยงกลับมาตรงนี้ให้ได้ ไม่ได้ลากไปให้ได้อีกนาที นี่ก็เป็นภาษาพูดด้วย เดี๋ยวอ่านแล้วช่วยกันคอมเมนต์
คนหนึ่งที่ สร้างกระแสความนิยม
เออ ให้
ต้องขอบคุณ
กระแส ความนิยม และทำให้คนทั่วไป
รู้จัก โปงลางมากยิ่งขึ้นคือ คุณอีทวงโปงลางสะออน
รู้จัก
ให้รู้จักเครื่องดนตรีชนิดนี้มากยิ่งขึ้น
คุณอีท ขอขอบคุณ คุณอีทเป็นอย่างมากเลยที่ ช่วยทำให้ โปงลางกาฬสินธุ์ของเราเป็นที่รู้จัก ของวงสังคมไม่ว่าจะ เป็นคน
ข่าวสั้นวันนี้ขอเสนอข่าวคลายทุกข์ของประชาชน ที่กำลังประสบอุทกภัยอยู่ในขณะนี้ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยท่านเลขาธิการดร.ชัยพฤกษ์เสรีรัตน์ ได้ระดมกำลังชาวอาชีวศึกษา ช่วยสร้างสุขาลอยน้ำ เพื่อมอบให้กับประชาชน
ขออีกครั้งครับ
อุทกภัยอยู่ในขณะนี้
ดังไว้
สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ชาวอาชีวศึกษา
ดังเข้าไว้
ช่วยสร้างสุขาลอยน้ำเพื่อมอบให้กับ ประชาชน ในพื้นที่ประสบภัย ล่าสุดในวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านเพื่อช่วยบรรเทาทุกข์ของประชาชน และพบกับข่าวสั้นที่น่าสนใจ กับครูสุรศรีศรีตาในช่วงต้นชั่วโมงเวลา 18 นาฬิกาสวัสดีครับ
แต่มันก็ชัดเจนพอเห็นภาพของสุขาที่ลอยไปลอยมาก็ดี นะแต่มันชัดเจนที่ผมกี้บอกขออีกครั้งให้ถึงจุดให้ได้ให้ถึงจุดคนที่ฟังให้ได้ ให้มีความชัดไว้ก่อน ทีนี้ก็แก้ไขเพียงพยายามอ่านอย่างไรจึงให้ประโยคมันยาวขึ้น แต่วันนี้ชัดทุกคำแล้วผมดีใจนะยายก็ชัดฟังรู้เรื่องว่าโอเคเรามอบสุขาลอยน้ำแน่นอนนะเพราะงั้นฟังสุขาเนี่ยต่อเนื่องมา โอเคนะยังดีนะ
การเสนอสาระน่ารู้ดีๆของจังหวัดจังหวัดหนึ่งในภาคอีสาน นั่นก็คือจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งมีคำขวัญประจำจังหวัดที่ว่า ผ้าไหมแพรวา พาเสวยภูพาน มหาทานถ้าใครๆได้ฟังแล้ว ผมคิดว่ามันเป็นมนต์เสน่ห์ของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ นั่นก็คือโปงลาง โปงลางเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้าน โดยผู้ประดิษฐ์คิดค้นเครื่องดนตรีชนิดนี้ก็คือ คุณรางวัลศิลปินแห่งชาติ สาขาดนตรีพื้นบ้าน เพื่อที่จะให้ได้รู้จักกับเครื่องดนตรีชนิดนี้ นั่นก็คือคุณอีท หรือในนามของอีทโปงลางสะออน
แทบไม่ดูเลย นี่ก็ดูบทแล้วอ่าน เป็นการอ่านจากบทก็มีความชัดเจน แต่จะให้ดีก็คือการเพิ่มสาระในประโยค การเพิ่มภาพประโยคขึ้นแล้วพูดประโยคให้ยาวขึ้นจะดีขึ้น จะหนุ่มหน้ามนจะหน้ามนมากกว่านี้นะ หน้าแกตายมากเวลาอ่าน หน้าตายนะเพื่อให้เน้นว่าใครคือคนที่คิดได้ แล้วก็อีกท่านนึงก็คือคุณอีทอะไรเนี่ยนะมีการเว้นจังหวะนี่ถือว่าดีนะครับ ตรงที่อีทโปงลางเข้ามาเนี่ยใจผม
นาฬิกาพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ แต่ช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตแจก
จบเพลงค่ะ
ไม่ร้องให้ฟังเหรอครับ ไม่มีเพลง
ขึ้นแทรกแซงมานิดหน่อยนะคะเพราะว่าจะทำให้สัญญาณเราไม่ชัดเจนแต่ อาจารย์ว่าไหมวันนี้นี่เราน่าจะมีสาระช่วงเนี้ยอย่างอาชีวะเราเนี่ยเราได้เตรียมเด็กหรือยังที่เขาบอกว่าในปีพ.ศ. 2558 เนี่ยประเทศไทยเราจะเข้าสู่อาเซียน
ครับ
แล้วเด็กเรานี่ฝีมือสู้เขาได้หรือยังอาจารย์ว่า
เรื่องฝีมือนะครับ ผมยอมรับว่า เยาวชนของเราโดยเฉพาะนักศึกษาของอาชีวะเราเนี่ย ไม่ได้น้อยหน้าไม่ได้ด้อยไปจาก นานาชาติเลยนะครับ
ฝีมือเยี่ยมโอเคเลย
เยี่ยม นะครับ
ใช่ไหมคะอาจารย์
ตอบได้หมดครับ
ใช่ไหมตอบได้หมดเลย
ครับ
ฝีมือนี่สุดยอดเลย
ครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ของเราเนี่ยดีอยู่นิดหนึ่งสารพัดช่างกาฬสินธุ์เราได้สองภาษาแล้ว
ใช่ไหม
ภาษาไทยภาษาลาว
ใช่เราได้เปรียบ
ตอนนี้ อาเซียนเรามีกี่ประเทศอาจารย์
อาเซียนเรามี10ประเทศ
ใช่
10ประเทศเราจะมีแต่เราแสดงว่าภาษานี้ก็ต้องสำคัญ
กาฬสินธุ์ สำคัญครับสำคัญ
ก็ยังดีที่ได้ฝันเห็นฝรั่งนะจริงๆแล้วอาจารย์ก็เริ่มจะเข้าสู่อาเซียนแล้วนะถ้าเริ่มฝันเห็นฝรั่งเนี่ยแต่อีกหน่อยนี่อาจารย์เราก็ไปบอกเด็ก อาจารย์ก็ค่อยๆไปบอกเด็กว่าเริ่มฝันถึงฝรั่งก่อนใช่ไหมคะพอฝันถึงเสร็จแล้วก็อาจารย์ก็จะเริ่มฝันว่าพูดกับเขาเพราะฉะนั้นถ้าฝันพูดกับเขาได้1ภาษาก็100 2ภาษา200
ครับ
ถ้าได้10ภาษาโอ้โห ไม่อยากจะคิดเลยเนาะ
ก่อนที่จะฝันต่อมาฟังเพลง
ค่ะ ฟังเพลง
จากรายการเพราะๆสักหนึ่งเพลงก่อน
ค่ะ
ครับเชิญครับ
ปัจจุบันนี้นักเรียนเราเนี่ยก็สนใจแต่เรื่องรายได้ไม่อยากแล้วทำไร่ทำนาใช่ไหมคะ
ใช่ อันดับแรก อันดับแรกอาจารย์อันดับแรกเนี่ยนักศึกษาของเราในส่วนมากจะไปฝึกงานส่งไปฝึกงานอาจารย์ได้เท่าไหร่บริษัทนี้ให้เท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ยังไม่ได้สำรวจตัวเองเลยว่า
ใช่
ตัวเองมีศักยภาพมีความสามารถ
อืม
ในวิชาชีพที่ตัวเองเรียนอยู่เนี่ยมากน้อยขนาดไหน
ใช่ อ่า
นี่คือจุดบอดจุดหนึ่ง
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้น
ต้นอาจารย์อู๊ดอัมพวาถามว่าเอ๊ะเวลาจัดรายการพวกกด
ว่า
jingle พิ้วฟับฟับปั๊บปั๊บ อะไรอย่างเงี้ย
เสียงชักโครกเสียง
เออ
เสียง
ยังไงมันถึงจะพอดีมากไปน้อยไปอะไรยังไงถามว่ามีวิธีการหรือมีแบบเป็นหลักการอะไรไหม
จริงๆเราก็อย่าเยอะเกินนะครับใช่ไหมครับพอประมาณดีกว่าอะไรก็ตามที่เรานำเสนอเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
จะทำอย่างไรนะคะเราเป็นผู้ฟังผู้ชมมานานดังนั้นวันนี้เราก็จะได้มา
ขอให้
ระดมสมองช่วยกันคิดนะคะแล้วก็ช่วยกันเพิ่มเติมทราบว่าหลายๆท่านทีเดียวก็ยัง
ร่วมมือจากโรงเรียนแย้มสะอาดในการให้ความรู้และจัดกิจกรรมสนทนาแก่เด็ก เพื่อเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ระหว่างผู้พักอาศัยในศูนย์ ต่อมาเสด็จพระดำเนินไปยังอาคารท้าววิรุฬหกมหาราชพุทธบัณฑิต อาคารที่พักผู้ประสบภัย
โอ้โหปลาเต็มหน้าเลย
2โดยมีนายสุเมธตันติเวชกุลจำนวน7ศูนย์ ภายในจังหวัดอยุธยา จังหวัดลพบุรี จังหวัดนครปฐม จังหวัดแปรรูปจากผลผลิตทางการเกษตร จากโครงการศูนย์บริการวิชาการการเกษตรของมูลนิธิชัยพัฒนา จังหวัดปทุมธานี การสอนทำสบู่สกัดจากปาล์มน้ำมัน จากโครงการจัดสร้างโรงงานสกัดน้ำมันพืช และผลิตไบโอดีเซลครบวงจร จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และการสอนประกอบอาหารจากสมาคมเซฟ
ท่านต่อไปค่ะเชิญค่ะ
ศูนย์ช่วยเหลือและฟื้นฟูผู้ประสบภัยน้ำท่วมของมูลนิธิชัยพัฒนา ณ โครงการพัฒนาพื้นที่วัดญาณสังวราราม วรมหาวิหาร ของมูลนิธิชัยพัฒนา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เป็นความร่วมมือระหว่างมูลนิธิชัยพัฒนา และมูลนิธิกสิกรไทย ในการจัดตั้งศูนย์แห่งนี้ขึ้น
จะอันนี้เราจะดูอายุ demographic 20-40 นะคะ ส่วนมากมักจะเป็นเด็กมหาวิทยาลัย หรือคนที่เคยไปเรียนเมืองนอก ติดใจเพลงสากล
แต่ทุกคนทำวิดีโอ
อ๋อเป็นวิดีโอสาเก็ตค่าอยู่ตั้งนาน ก่อนนี้เราจะมีคลื่นวิทยุถึง 5 คลื่นเลยที่เราบริหารกันอยู่นะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าทุกปีก่อนที่กสทช.
แพ็คของช่วยน้ำท่วม
แค่อยากกดปุ่มเท่านั้นเอง
ขอบคุณค่ะ
ซับซ้อนเหมือนมิกเซอร์ทำดนตรีหรือทำเพลงหรือผลิตผลงานนะง่ายๆได้เลย เราทำมิกเซอร์ในลักษณะเราสั่งพิเศษว่าให้แบ่งครึ่งครึ่งเพื่อให้มี space ตรงกลาง ส่วนมากจะเป็นมิกเซอร์วางอยู่อันเดียว
คือแล้วก็อบอุ่นมาก ๆ เลยค่ะ แต่ว่าก็ยังอยู่กันกับ 10 Hits in a Row แบบนี้ 10 เพลงฮิตต่อเนื่องนะคะ อยากฟังเพลงไหนเพิ่มเติม 0 2 2 6 9 0 0 4 0 กดมาขอกันหน้าไมค์ได้เลยในชั่วโมงนี้ รวมถึงทาง www.virginhits. เนี้ยค่ะ แบบว่า คือจะบอกว่าไงคือแนะนำอย่างช่วงแรกก็จะแบบ
ระยะแรก
ว่า
ระยะแรกหมายถึงว่าเรา
เริ่มจะเป็น
เรา
ก็คงจะต้อง
แรกเราควรจะต้อง
ก็
เตรียมตัวยัง
พยายามพูดน้อยๆนิดนึงยาวๆเลยเนาะ เอาละค่ะปุ๊กกี้อยากฟังเพลงไหนชั่วโมงนี้ของจอยจ้า
อยากฟังเธอใช่ไหมอะค่ะ
ของน็อตวรุษ
ใช่
ติดละครด้วยหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อใช่ค่ะชอบละคร
ก็เลยชอบเพลงไปด้วยเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวเปิดให้เลยขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยปุ๊กกี้สวัสดีครับ
แจกจ่ายอาหารหรือช่วยเหลือ เขาสามารถวันก่อนมาอัดรายการเขาที่นี่ อัดไว้ก่อน แล้วก็ใส่เข้าไปในคอม แล้วก็จะเหมือนว่าเขาอยู่ ใช้
พื้นที่ได้คุ้มไหม
แอร์ของเขานะคะในด้าน
คนไหนไปบ้าง ดูนี่น่าจะรู้เรื่องกว่า
นี่คือเจด เจดเป็น engineer ของเราทราบว่าตอนนี้มีเรื่องของลิขสิทธิ์ ที่แรงพอสมควรไม่ใช่ว่าเอาเพลงไหนมาประกอบสปอตโฆษณาเราได้ หรือ jingle เราได้ เพราะฉะนั้นเราจะซื้อเราเรียกว่า production library จากเมืองนอก ก็จะเป็น ทั้งเพลงทั้ง sound effect ทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็ซื้อจากเขามาใช้ได้
มีลิขสิทธิ์
มีลิข
ของดีเจหรือว่าผู้บริหารหรือส่วนของการวางแผนคิดแล้วว่าควรจะทำในเรื่องนี้เรื่องนี้
ใช่ค่ะ ส่วนมากจะมาจากผู้บริหารก่อน อย่างสมมุติว่ารายการ Hits ตอนเช้า Hits เช้าเช้าเนี่ย เราอยากจะโปรโมท Hits เช้าเช้าทั้งวัน เราก็จะเอาคลิปของเช้าเนี่ย ที่เขาพูดอะไรตลกตลกสนุกมาก แล้วมาใส่ในเนี่ยเขาจัดรายการเสร็จเขาต้องเข้าห้องนี้ดีเจสองคนจะต้องเข้าห้องนี้ ผลิตขึ้นมาเพื่อออกอากาศวันนั้นทั้งวันลูกชายของเจดที่เจอ
อ๋อที่อยู่ห้อง
ใช่ค่ะ
นะครับ
ช่างเนี่ยชอบ
อันดับที่สอง ใช้เวลาในการแก้ปัญหาน้อยที่สุดแล้วที่แก้ก่อน ใช้งานได้แล้วนะ เพราะว่ามีทั้งที่ด้วยความเป็นดีเจที่ rack ที่สองที่เราเห็นในห้องนั้นเนี่ยก็คือ tuner เพราะว่า แลบนี้ครับอันนี้คือคอมทั้งหมดในระบบนะครับตัวนี้ก็เป็นค่า tuner รับเพราะว่าเราไม่มีเครื่องส่งเป็นของเราเองตลอดอยู่แล้วแหละเรา control ได้แหละที่เครื่องส่งเราไม่มีก็จะผลิตมาแล้วเราต้องออกข่าวต้นชั่วโมงตลอดในภาพที่นี่จะเป็นมา
มีบทบาทสำคัญในการให้ข่าวสารข้อมูลความรู้และความบันเทิงแก่สังคมไทยเผยแพร่ภาพลักษณ์ของประเทศไทยสู่ประชาคมโลกเป็นผู้ให้สัมปทานในการให้บริการสถานีโทรทัศน์ความทันสมัยที่แตกต่างภายใต้ปรัชญาสังคมอุดมปัญญาด้วยรูปแบบและผังรายการโทรทัศน์ที่แข็งแกร่ง
หลังๆจะเน้นก็แบบ แรกเริ่มใน
ก็ ถึงลพบุรีเลยใช่ไหมครับ อ๋อศรีสะเกษก็ถึง
บอกลพบุรีอ๋อคือมาจากหลายๆ
ลพบุรีศรีสะเกษ กาฬสินธุ์
เราก็เป็นพนักงานอสมทเองแล้วมีความสามารถเราก็ให้เขามาทำช่วยงานด้านนี้กับเป็นนักพากย์ด้านนอกจากพันธมิตรหรือจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เช่าเป็นชั่วโมง
ขอบคุณนะคะของพวกเราทุกคนให้กับคุณไม้ด้วยค่ะ
ส่วนให้เทียเติมความสามารถสูง
เราพร้อมครับ1 2 3ขอบคุณครับ
อันนี้เดี๋ยวก็จะ ฝากความห่วงใยอะไรไปถึงที่ถวันด้วยนะคะที่ก็เลยฝากขออภัยมาด้วยนะคะแล้วก็ ขออย่าลืมมาเยี่ยมใหม่
รู้ว่าวันนี้ทางนี้มีงานเยอะวันนี้ผมก็ไปพบผู้อำนวยการแล้วพวกเราก็ไปนั่งฟังกันแล้ว ก็
สมทครั้งต่อไปยินดีต้อนรับนะคะก็มา
ของสถานีวิทยุหรือโทรทัศน์นะคะ ก็
คงไม่มีอะไรจะพูด แต่ว่าอยากจะให้ ก็ทราบว่า R Radio เนี่ยเพิ่งจะเริ่ม มีการ ก่อตั้งขึ้นมาใช่ไหมฮะก็อยากจะให้ เอาความที่เห็นจากประสบการณ์สองสถานีนะฮะไปพัฒนา เพื่อจะได้พัฒนาให้ R Radio ก้าวล้ำต่อไป
ประทับใจ เปิดใจคุย เพราะว่ารับเสมอ ไม่ได้ขายของ แลกเปลี่ยนทางเทคนิค แนะนำคุณปาการ